กำลังเที่ยวสวัสดีค่ะพบกับช่องดีจังไว้วิทอยนะคะ วันนี้เราจะมาไป ฉีดวัคซีนกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราไปฉีดวัคซีนต้องให้พยาบาลจับ3คนนะคะ
แล้วรอบนี้ค่ะ
20 คนค่ะ
โอเคเดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนของดีจัง
<laughs> บ๊ายบายค่ะ และตอนนี้เราก็ ใกล้หมดแล้วนะคะนี่
ข้าวอะไรคะเนี่ย
ข้าว
กินกับอะไรเนี่ย
กับไข่เจียวของคุณยายค่ะ
วันนี้เติมพลังก่อนไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็กินข้าวกินข้าวไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวเจอที่เมืองทองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวทุกคน
อะไรฮะ
เราจะบอกว่าวันที่ 17เราจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
เปิดเทอมวันที่17
ตอนนี้นะคะเราก็ ตกแต่งกันเลย
<laughs> คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่สถานที่ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา
ตอนนี้คนเยอะมากเราต้อง
ใช่คนเยอะมาก
เดินต่อแถว
โอ้ยเขาไม่5 ชั่วโมงค่ะ
ฮะ
เราต้องเดินต่อแถว5 ชั่วโมงค่ะ
ใช่
จริงเหรอ
เดี๋ยว ไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู ว่ายาวขนาดไหน
ใช่ยาวมาก
เท่าไหร่นะเป็นพันกิโล
ใช่
ไม่ถึงหรอกค่ะลูก
<laughs>
แต่เดี๋ยวเราต้องไปวนต่อแถวก่อนเนาะ
ใช่
ต้องทำตามระเบียบนะครับ
ใช่ แต่ <laughs> กลัว เราต้องคิดในใจไว้ว่าพอใจกัด พอใจกำลังกัดเรา
โอเคเดี๋ยวเราต่อแถวก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราลงทะเบียนก่อน เนาะก่อนไปฉีดนะคะ
ห้องน้ำอยู่นี่
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะเข้าห้องน้ำไหม ไม่นะ
หนูให้นี่กลัวจนปวด
ครับ ดีจังถือไว้ค่ะ เดินไปทางซ้ายค่ะไป
เอาไม่ หนูยังไม่อยากฉีดนะ
<laughs> เดี๋ยวยังไม่อยากฉีดเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ ขวามือสีส้มค่ะ คัดกรองจากแพทย์ ตรงเลยค่ะ ตอนนี้โอ้โหดูการจัดการดีมากครับคนเยอะมาก ดีมากไหม ฮะ ยังอ่ะไปตรวจอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะจากแพทย์ก่อน ไปเดินไปนู่นข้างหลังหลังว่างพอใจดีจัง นี่นะไปหาพี่เขาเลยไป
ค่ะชื่ออะไรคะ ฉีดเข็มแรกไปมีอาการอะไรไหมคะ
มีไหมคะ มีอาการอะไรไหมคะ
หายหรือยังคะ
อาการปกติ
วันนี้สบายดีไหมคะ คุณพ่อต้องการใบรับรองการฉีดวัคซีนให้น้องไหมคะ
ไม่เป็นไรมั้งครับ
ด้านในได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับไป ลุย
โอ้โหบ้านนู่นนู่น
อะไรอ่ะ
น้ำเด็ก
ฉีดแล้วก็ไปนั่งเล่นได้ <laughs> ไหนตอนนั้นเขามีที่ให้นั่งเล่นโอเค สำหรับเด็กเล็ก
มีสโนไวท์ มีสโนไวท์มีอลิสในวันเดอร์แลนด์ด้วย
โอ้ดีมากเลยค่ะที่เมืองทองเนาะ โอเคตอนนี้เราน่าจะเริ่มเข้าไปฉีดได้แล้วเนาะ
อ้าว
พร้อมไหมคะเนี่ยมีพี่นางฟ้าอยู่ด้วยเห็นไหม
หอมก็ได้ค่ะ
เห็นไหมมีพี่นางฟ้าอยู่ด้วย ฝาส้มด้านในค่ะเดินไปแล้ว <laughs> อ่ะเพื่อนๆให้กำลังใจดีจังหน่อย
สู้
สู้ๆเนาะ โอเคไปเดินไปเลย
ใช่ ไปเลยลุย
ค่ะยิ้มให้พี่ก้องหน่อยดีจังฉีดเสร็จแล้ว
ตอนที่เขาฉีดมันปวดมากอ่ะ
เป็นไงลูก
มันแบบมันปี๊ดเลยมันทนไม่ไหวอ่ะมันแบบมันเจ็บ
ตอนนี้เหรอ
มันเหมือนแขนเคล็ดอ่ะ
<laughs> เพิ่งฉีดเอง ยังไม่เคล็ดหรอก <laughs> เดี๋ยวเราไปนั่ง
แม่จ๋า
<laughs> เดี๋ยวเราไปนั่งพักดูอาการก่อนเนาะ
อยากเล่น
ฮะ
อยากเล่น
แต่เขาให้ไปนั่งพักตรงนี้ลูกปะ
เจ็บมากเลย แต่ก็ยังดีหน่อยไม่มีพยาบาลจับ2
ดี
คน
กว่าคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วมีคนจับกี่คน
3
คราวนี้ไม่ต้องจับเลย
ตอนนี้ ไม่ต้องจับเลยฉีดได้เลย
ใช่ไหม มีพี่ธนวัฒน์คอยกอดด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งนู้นไปพักก่อนปะ เชิญด้านนี้เชิญด้านนี้ค่ะ มีไมโลด้วยโอ้เราไปเติมพลังไมโลก่อนดีกว่าไปลูกไป ขอบคุณค่ะ
โอ้เจ็บแขนมากเลยอ่ะ
<laughs>
เหมือนแขนแคกเลยนะป๊าป๊าหนูพูดจริงๆนะ
ที่นี่เขามีบริการนมไมโลด้วยนะเจ็บมากเลยเหรอลูก
มันเจ็บมากเลยนะป๊าป๊า มันเจ็บมากเลยนะเหมือนเขาฉีดเข้าไปในกระดูกอ่ะ
เหรอ
จริงๆมันเจ็บมากเลยนะ ถ้าเข็ม3จะเป็นยังไงเนี่ย เจ็บอ่ะ อ๋อฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาไมโลเพิ่มพลังกันก่อนเนาะ
ไม่หรอก
เร็วไปรับไมโลเร็วเดินเร็วจ้ะ โอ้มีไมโลมาแจกฟรีด้วย ขอให้ป๊าป๊ากล่องนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปลูก
ทางไหน
เดี๋ยวเรานั่งข้างในนี้ก็ได้ครับลูกไปเดินไปเลย
ตรงนี้ด้วย
ดีจังเลือกเลย
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เลย
อะไรก็ได้นะก็ได้ ไปนั่งรอก่อน นั่งพักก่อน <laughs>
หมดแรงเลยเจ็บมาก
หมดแรงเหรอ
มันเจ็บมากเลยนะ ฉีดอีกที วันที่ เริ่มฉีดเวลา
ปิดจมูกด้วยค่ะ ปิดดีๆ
ถึงเวลา10ผู้ฉีดยาโอเคครบ ทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็ต้องมาฉีดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองต้องฉีดให้ครบ5 เข็ม
5 เข็มเลย
4-5 เข็มมั้ง
<laughs> ก็อย่างน้อย3 เข็มเนาะ
ใช่ค่ะ
3 เข็มขึ้นไปนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ โอเค
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
อุ้ยร่วง เดี๋ยว <laughs> ไมโลร่วง
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ได้สนุกกับการฉีดวัคซีนของเราเลยนะคะ
เป็นไงบ้างไหนโชว์แผลให้เพื่อนดูดิ
ปวดมากปวดจริงๆอะปวดแบบ
ปวดเหรอตอนนี้ปวดเหรอลูก
โอ้ ปวด
แต่เดี๋ยวก็เบาขึ้นเนาะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่ง นะครับก่อนกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs>